ผู้นำไทยอธิบายว่าการบรรลุความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างเป็นทางการกับภูมิภาคเกินกว่าการทะเลาะเลียนแบบกัมพูชาเป็นประเด็นสำคัญที่ต้องจัดการอย่างรอบคอบโดยเฉพาะในประเด็นชายแดนขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและนายกรัฐมนตรียืนยันว่าการประชุมระหว่างประเทศนี้เป็นเครื่องมือในการสร้างความร่วมมือเพื่อความมั่นคงของประเทศและขอให้ประชาชนวางใจไม่เสียเปรียบหรือเสียประโยชน์ใดๆแก่ฝ่ายตรงข้ามพร้อมบอกว่ากัมพูชาจะใช้ฐานพี่น้องของประเทศไทยโดยไม่ทำลายโครงสร้างพื้นฐานอย่างมาก นายอนุทินย้ำว่าการปะทะชายแดนเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยความเข้มแข็งจากทั้งสองฝ่ายซึ่งเมื่อเสร็จการประชุมควรพักไว้ก่อนเพราะเป็นเรื่องของประเทศแล้วและถึงเวลาที่เราจะพูดคุยกันอย่างทางการเท่านั้นแม้สถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงไปแต่เราต้องหลีกเลี่ยงการใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมกับผู้คนในภูมิภาค นอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศยังกล่าวถึงความร่วมมือระหว่างประเทศที่ได้รับความชื่นชมจากชาวต่างชาติรวมถึงการปกป้องความร่วมมือและความรับรองทางการเมืองของประเทศไทยซึ่งเป็นแนวคิดที่เข้าใจได้โดยทั่วไปแต่ในกรณีนี้ผู้นำที่มีชื่อเสียงยังยืนยันว่าเขาทำหน้าที่เป็นผู้ปกป้องความร่วมมือและความมั่นคงของประเทศอย่างเต็มที่